สวัสดีครับ ผม Sense Araya และคุณกำลังฟัง Runaway Podcast วิธีรับมือกับความเจริญเมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวอย่างไรไม่ให้ล้าหลัง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ผมมาที่นี่เพื่อเรียนภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมต้องใช้งานภาษาอังกฤษกับคนมาเลเยอะ แล้วก็คนสิงคโปร์เยอะด้วย ก็เลยอยากจะมา get accent ของเขาที่นี่นะครับ การเรียนที่นี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้อยากจะขอแอบชื่นชมความเจริญของกัวลาลัมเปอร์สักนิดนึงว่าเหมือนมันจะพัฒนาไปไกลกว่ากรุงเทพในระดับหนึ่งเลยทีเดียวจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้ความเจริญเนี่ยแผ่ขยายไปทั่วทุกแห่ง ทั้งๆที่ค่อยๆพัฒนาแล้วก็พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเจริญที่มาในรูปแบบใดก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นจริงเสมอก็คือ ไม่มีอะไรเลยที่จะคงอยู่ตลอดไป จึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ แม้แต่สิ่งที่เคยพัฒนาแล้วครับ ก็ยังได้รับการพัฒนาต่อเนื่องและดูท่าจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียว และเมื่อความเจริญก้าวหน้าหรือนวัตกรรมใหม่หรือแม้แต่โครงสร้างวิถีใหม่เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตเรา แน่นอนครับว่ามันต้องมีคนที่ได้ผลประโยชน์แล้วก็มีคนที่เสียผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ หรืออาจจะได้รับผลกระทบเมื่อไม่พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงครับ การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะครับมันไม่ใช่เรื่องของคนรุ่นใหม่เท่านั้น แต่ในฐานะคนที่เคยอาบน้ำร้อนกันมาก่อนเนี่ยก็ต้องเตรียมปรับตัวเพราะใช่ว่าความสามารถในการทนทานต่อความร้อนของน้ำร้อนที่เคยอาบกันมาเนี่ยจะสามารถช่วยเดินผ่านเขาวงกตที่ซับซ้อนอยู่ตรงหน้านี้ได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจึงอยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่านโดยเฉพาะคนวัยทำงานครับมาก้าวผ่านแรงต้านความเจริญแล้วก้าวเดินไปให้ไกลด้วยกันกับแนวคิดดีๆเบื้องต้นในการที่จะปรับตัวสู่การเปลี่ยนแปลงครับ ข้อที่หนึ่งตระหนักและทำความเข้าใจก่อนว่านวัตกรรมเครื่องมือวิถีหรือกฎเกณฑ์ต่างๆนั้นเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาอะไรแล้วกำลังจะสร้างความเจริญได้อย่างไร เป็นธรรมดาของมนุษย์ครับที่จะต้องต้านการเปลี่ยนแปลงก่อนอันดับแรก นั่นก็เพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยเพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องใช้ความพยายาม ซึ่งทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ข้อที่สองนะครับก็คือความเคยชินหรือว่าสิ่งเดิมๆที่เราเคยทำอยู่เนี่ยมันทำให้มนุษย์รู้สึกว่าปลอดภัย ข้อที่สามครับถ้าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องใหม่มากๆเนี่ยเรามักจะเชื่อกันว่าเราไม่สามารถผ่านมันไปได้ด้วยดี ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่อยากเปลี่ยนแปลงครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายครับมนุษย์เนี่ยกลัวว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะทำให้ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปในอนาคต ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าความเจริญมันน่ากลัวหรือว่าการเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันก็น่ากลัว มันก็เลยทำให้มนุษย์กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง แต่หากเราทำความเข้าใจที่มาของปัญหา ตระหนักได้ว่าความเจริญนั้นๆเนี่ยมันมาแก้ปัญหาในเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาของเราของผู้อื่น หรือว่าจะของส่วนรวมก็ตาม เราก็จะพร้อมเปิดใจครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งนั้นๆทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะศึกษาแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปสู่วิถีของการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ข้อที่สองระลึกไว้เสมอว่าโลกเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและการปรับตัวก่อนก็นำไปสู่โอกาสที่ดีกว่า คุณไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาปรับตัวตามกระแสเป็นคนแรกก็ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะพาไปสู่ความเจริญอย่างแท้จริงได้ยังไง แต่ในการแข่งขันทางธุรกิจแล้วครับ จะเห็นได้ว่าธุรกิจที่สามารถจับทางลมได้ก่อน แล้วก็ใช้ลมนั้นเนี่ยนำพาไปสู่น่านน้ำใหม่อย่างทันท่วงที ก็คือธุรกิจที่ยังอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้ ในชีวิตจริงก็เช่นกันครับ หากคุณรั้งท้ายคุณก็จะเป็นได้แค่กลุ่มภาระ และสุดท้ายคุณก็จะถูกแรงเหวี่ยงขับออกจากกลุ่มอยู่ดี ข้อที่สาม โอบรับการเรียนรู้และสร้างความคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าความเจริญที่กำลังเข้ามามันคืออะไร หากคุณตั้งใจที่จะเปิดรับแล้วแล้วก็จงเรียนรู้มัน หรือถ้ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่เคยเจอ ก็จงสร้างความคุ้นเคยไปกับมันครับ เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น และมีส่วนร่วมอย่างมีวิจารณญาณ ข้อที่สี่ ลดการยึดติดกับบรรยากาศในวันวาน และจงท้าทายอคติตัวเอง การเปลี่ยนแปลงสู่ความเจริญในชีวิตเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การเอาแต่ใช้อคติถ่วงไว้เนี่ย ก็จะมีแต่จะรั้งให้คุณเดินไปสู่ความเจริญได้อย่างยากลำบาก การถามหาความคุ้นเคยในวันวานครับ อาจจะไม่ได้ตอบวิถีที่โลกกำลังหมุนไป ในขณะที่ความเจริญอยู่ใกล้เพียงปลายนิ้วสัมผัส การท้าทายต่อสิ่งใหม่เพื่อเป็นการเปิดรับจึงถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่เราจะรับมือกับความเจริญที่กำลังเข้ามาครับ ความเจริญเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการพัฒนาด้านนวัตกรรมหรือว่าการพัฒนาด้านพื้นที่แต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่มันยังหมายรวมเกี่ยวข้องไปถึงด้านการปฏิรูปวิถีธรรมเนียม รูปแบบวิธีคิดของผู้คน หรือแม้แต่ข้อกำหนดต่างๆนะครับ ดังนั้นเพื่อให้เราเนี่ยเข้าถึงความเจริญอย่างแท้จริง เราจึงต้องมองภาพรวมของความเจริญก่อน จริงๆแล้วถ้าลองมองรอบตัวครับ เราก็จะเห็นว่าวันนี้กับเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยก็มีอะไรที่ต่างกันเยอะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเท่าหรือว่าชัดเจนเท่ากับประเทศอื่นที่มีการพัฒนาไปก่อนหน้า ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดก็คงไม่พ้นเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือว่านวัตกรรมเครื่องใช้ในบ้าน จนบางอย่างเนี่ยเราก็ตามไม่ทัน แต่จริงๆก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวันนี้เนี่ยเราก็ปรับตัวตามเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการปรับตัวครับก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าที่จะทำได้ เพียงแต่เราต้องใช้เวลา สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ความเจริญก็จะผลักให้คุณเปลี่ยนอยู่ดี เพียงแต่คุณจะนำหน้าเดินตาม หรือล้าหลังก็เท่านั้นเอง ขอบคุณสำหรับการรับฟังในวันนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ